วันนี้เรามาทำกล้วยไข่เชื่อม ในความรักของผมนั้นมีคุณเสมอนะ Food Lover สวัสดีครับ ขั้นตอนแรกเรามาจัดการกับกล้วยไข่ก่อนเลยครับ ผมจะปลอกเปลือกและก็เอาเยื่อของกล้วยไข่ออกด้วยนะครับ เพื่อเสร็จแล้วกล้วยไข่ของเราจะไม่ดำ ผมจะเอาไปแช่น้ำครับ เพื่อล้างเศษฝุ่นที่ติดมากับเปลือกกล้วย เมื่อเสร็จแล้วเราไปลงมือทำกันเลยครับ ผมจะใส่น้ำเปล่าลงไป ตามด้วยใส่ใบเตยครับ เราจะต้มให้กลิ่นของใบเตยออกให้มากที่สุดนะครับ จากนั้นผมก็จะใส่น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บลงไปครับ ผมจะคนให้น้ำตาลละลาย เมื่อละลายดีเสร็จแล้ว ผมจะเบาไฟครับ เมื่อน้ำของเราไม่เดือด ผมจะค่อยๆใส่กล้วยไข่ของเราลงไป ผมจะคอยกดแล้วก็ราดน้ำเชื่อมของเรานะครับ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที เมื่อกล้วยของเราได้ที่แล้วนะครับ ผมก็จะตักขึ้นได้เลย จากนั้นเรามาทำกะทิราดกันเลยครับ ผมจะใส่กะทิลงไป ตามด้วยใบเตยครับ แล้วก็เกลือเล็กน้อย จากนั้นผมก็จะคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วผมจะใส่แป้งสาลีเล็กน้อยครับ เมื่อกะทิของเราสุกแล้ว เราก็ตักขึ้น เราไปราดกล้วยไข่เชื่อมของเราเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ กล้วยไข่เชื่อม ในความรักของผมนั้นมีคุณเสมอนะครับ Food Lover ขอบคุณครับ